ไปต่อกันที่จังหวัดยโสธรค่ะ ที่จังหวัดยโสธรเพิ่นได้จัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้กับคนยโสธรพร้อมกับเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและนำหน่วยงานให้บริการประชาชนอยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ นายบรรลือสำริดจินตนาปลัดจังหวัดยโสธรได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้คนยโสธรเทื่อที่ 4 ค่ะ ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระกรณียกิจ เพื่อความผาสุกของพี่น้องพสกนิกรชาวไทย โดยการให้ความช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น มาให้บริการพี่น้องประชาชน อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองหมี ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร และโอกาสนี้นะคะยังไปเยี่ยมและช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้สูงอายุในพื้นที่นี้นำนะคะ โดยมีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน และก็มอบเมล็ดพันธุ์ผัก เวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ มอบพันธุ์ปลาผ้าห่มกันหนาว และปลูกต้นไม้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ทางจังหวัดยโสธรเพิ่นยังได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ออกให้บริการของหน่วยราชการต่างๆนะคะก็มีการให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน การรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆ ร้องทุกข์ต่างๆ ค่ะ และกับบริการด้านสุขภาพตรวจโรคทั่วไป การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเพื่อให้หน่วยงานของภาครัฐแก้ไขปัญหาในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะในช่วงนี้หลายจังหวัดนะคะก็ลงพื้นที่ไปนะคะมีหน่วยแพทย์พอสวลงไปให้บริการพี่น้องประชาชนหอดหมองหอดบอนเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการไปดูแลเรื่องของสุขภาพ และก็มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆ ที่สำคัญในงานนี้ก็ยังมีการเขาเอ่นว่าในชุมชนเพิ่นก็จะมีเอาของราคาถูกมาขายนำนะคะ
ค่ะ